สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงขั้นตอนในการดำเนินการนะครับสำหรับผู้ที่ถูกยกเลิกนะครับ หรือเลื่อนการนัดหมายการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับ ในเขตพื้นที่กทม ว่าท่านเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ทีนี้รายละเอียดจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ สำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนหมอพร้อมไว้นะครับ แล้วถูกเลื่อนนะครับ ก็คือกลุ่มผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ หรือเป็นบุคคลที่มีโรคประจำตัว 7 กลุ่มโรคนะครับ ที่ทำการจองวัคซีนผ่านช่องทางหมอพร้อมนะครับ ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ ที่ได้รับสิทธิ์ฉีดนะครับ ในช่วงมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ และถูกยกเลิกหรือถูกเลื่อนคิวออกไปก่อนนะครับ ท่านเนี่ยจะต้องดำเนินการตามนี้นะครับ ก็คือ 1 นะครับ ให้ท่านเนี่ยติดต่อโรงพยาบาลที่ท่านจองไว้นะครับ เพื่อยืนยันข้อมูลนะครับ คือจริงๆแล้วถ้าโรงพยาบาลนะครับ มีข้อมูลของท่านอยู่แล้วเนี่ย เขาจะส่ง SMS มานะครับ หรือว่าโทรมานะครับ บอกว่าท่านเนี่ยถูกเลื่อนนัดหมายนะ อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีการยืนยันกลับมานะครับ ให้ท่านเนี่ยติดต่อไปที่โรงพยาบาลที่ท่านจองไว้นะครับ เพื่อยืนยันข้อมูลการจองอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทำการนัดหมายใหม่นะครับ ในกรณีที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยสามารถรับนัดได้นะครับ ตรงนี้ส่วนวิธีที่2นะครับ ก็คือหากไม่สามารถดำเนินการตามข้อที่1ได้ คือกรณีที่ติดต่อโรงพยาบาลไม่ได้นะครับ หรือไม่รับการนัดหมายนะครับ ให้ติดต่อผ่าน call center นะครับ ที่เบอร์ 027922333 นะครับ หรือนะครับแจ้งผ่าน Google Form นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ Google Form เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับ รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนะ เพื่อจองคิวฉีดวัคซีนนะครับ ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ หรือว่าสแกนเนี่ย QR Code ตรงนี้นะครับ ก็จะนำท่านเนี่ยไปสู่ Google Form นะครับ ส่วนเบอร์ 027922333 เนี่ย เป็นเบอร์ call center ของทางหมอพร้อมนะครับ ซึ่งเมื่อท่านเนี่ยเข้าไปที่ลิงก์นะครับ หรือว่าสแกน QR ที่เป็น Google Form นะครับ จะขึ้นมาว่าเป็นแบบลงทะเบียนผู้ที่ถูกเลื่อนหรือยกเลิกวันนัดฉีดวัคซีนนะครับ หลังจากจองคิวเนี่ยผ่านทางหมอพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Line Official หรือแอปพลิเคชันนะครับ ตรงนี้ซึ่งนะครับท่านจะต้องเตรียมข้อมูลเนี่ยตาม 7 ข้อดังนี้นะครับ ก็คือ 1 อีเมลนะครับ 2 หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับ แล้วก็ภาพหน้าจอการนัดฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็ภาพหน้าจอการถูกยกเลิกนัดหมายนะครับ ซึ่งผมมองว่า 7 ข้อตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะครับ ยังไงเนี่ยผมแนะนำนะครับให้ท่านเนี่ยโทรไปที่โรงพยาบาลนะครับ หรือว่าโทรไปที่ call center หมอพร้อมน่าจะดีกว่านะครับทีนี้เนี่ย เมื่อเข้าไปนะครับ สิ่งที่ท่านต้องกรอกก็คือ 7 อย่างตามที่เขาขอนะครับ ก็คือเลขประจำตัวประชาชนใส่ชื่ออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เขาเนี่ยจะให้อัปโหลดรูปนะครับ พวกภาพหน้าจออะไรพวกนี้นะครับ เป็นต้นนะฮะก็ให้ใส่เข้าไปนะครับอ่ะสำหรับท่านที่สะดวกวิธีไหนนะครับ ก็ให้ทำวิธีนั้นนะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ